สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ้า ลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านศาลาตำบลหนองกุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามจ้าลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อเดียวบ่ดำจ้าลูกค้าเพิ่นเอาสูงแค่เจ็ดสิบเซนนะคะคันนี้กะบ่มีราวบนจ้าก็คือเป็น อ่าฝาฝาทึบก็คือเปิดทางได้จ้าสามด้านมีด้านท้ายแล้วก็ด้านข้าง กระทะใส่เป็นกระทะไม้ ขอบสิบห้าเป็นเป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะยางคันนี้ลูกค้าเพิ่นเอายางกับกระทะมาเองค่ะ คันนี้เพิ่นใส่ยางในมาพร้อม รถไถลูกค้าเป็นยี่ห้อคูโบต้าขนาดห้าสิบแรงจ้า คันนี้มีหมวกค่ะมีบันได ตัวหนารัก ช่างบอยเพิ่นจะออกแบบให้พ่วงผู้ค้านเวลาใส่กับรถไถลูกค้าเราจะให้มันให้มันเสมอแบบที่ เอฟ ซี เห็นนะคะ เอฟ ซี คนใดที่กำลังติดตามอยู่ยังบ่ทันใดมีกะให้โทรมาสอบถามช่างบอยเพิ่นได้เด้อจ้าว่า อ่าคิวช่างเพิ่นว่างช่วงใดค่ะแต่ว่ามันก็ต้องสั่งล่วงหน้าอย่างน้อยเดือนครึ่งถึงสองเดือนค่ะช่วงนี้ ถ้าเกิด ฮอดคิวใส่เวลา สองมือค่ะในในการประกอบคันมือที่สามเฮ็ดสีถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆกับมือที่สี่ฮอดบ้านจ้าอันนี้ลูกค้าเพิ่น เพิ่นอยู่ไกลๆหมู่บ้านช่างค่ะก็คือมือที่สามก็ก็คือลากมาส่งเลยพ่นพ่นสีเลยเสร็จกะลากมาส่งเลยค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งสีส้มค่ะเพิ่นบ่มัก อ่าลวดลายค่ะ เพิ่นกะให้มัน เสมอกับให้มันสีเดียวกันกับรถไถอะค่ะแล้วข้อมันก็จะเสมอ เรียบๆแต่สวยงามค่ะใส่เพลาเป็นกระบะเด้อค่ะ ใส่ได้สามตันเพิงต่อเที่ยวลูกค้าเพิ่นเอากระทะกับล้อมาเองลูกค้าเพิ่นใส่ยางในนำค่ะเส้น ใครท่านบ่ทันได้มีกะสั่งเด้อจ้าสั่งตอนนี้ได้ประมาณสิ้นเดือนสิงหาคมเด้อจ้าเดือนนี้เต็มแล้วยังไม่ว่างคิวเลยค่ะคิวยังบ่ทันได้ว่าง ใช่พ่นเสร็จแล้วก็มาเลยค่ะสีแห่งน้ำทาง <laughs>
สีตากลงมาเลยอ่ะ
รุ่นนี้เป็นรุ่นไม่ดำนะคะฝาท้ายมันก็จะเปิดลงรางแบบนี้ถ้าเกิดรุ่นดำฝาท้ายมันก็จะดันออกเหมือนรถพวกรถสิบล้อ อันนี้รุ่นไม่ดำ
แต่ถ้าพูดถึงเปิดนี่เวลาเวลาเวลาไปลงมันก็ให้เขาเปิดเปิดท้ายแล้วก็ที่ เอาไม่ใช่เหรอ